แล้วก็ได้ปลาร้ามาอยู่ในมือโบแล้วค่ะ จากอำเภอศรีสงคราม ปลาร้าปลากระดีแบบนี้นะคุณผู้ชมหอมมากเลยค่ะ แล้วก็ถ้าดูสีเนี่ยสีมันจะไม่คล้ำมันจะออกแดงนิดๆ ได้กลิ่นปลาร้าหอมๆแบบนี้ก็นึกถึงปลาร้าทรงเครื่อง ปลาร้าทรงเครื่องเนี่ยก็ต้องทรงเครื่องจริงๆ มีหลายอย่างมากเลย เราเริ่มจาก ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันให้ร้อน ระหว่างเรารอน้ำมันร้อนเนี่ยเราก็จะซอยของต่างๆที่เราจะต้องใส่ลงไปในปลาร้าทรงเครื่อง ก็จะมีตะไคร้ มีข่า หอมแดงกระชาย แล้วก็ปลาร้าทรงเครื่องเนี่ยคุณผู้ชมคะ เราไม่ปรุงอะไรเพิ่มเลย เราใช้แต่เฉพาะปลาร้า เราใส่หอมแดงเนี่ยลงไปผัดเพื่อมีความหวาน แต่อย่างอื่นเนี่ยเราจะไม่เติมอะไรเลยค่ะ เริ่มรอแล้วนี้เราก็ใส่หมูสับ ใส่กุ้งสับ ผัดให้แตกก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่ปลาร้าสับ ปลาที่เขาเอามาใช้ทำเป็นปลาร้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปลาตัวเล็กตัวน้อย หรือว่าอย่างวันนี้เราได้เป็นปลากระดีเนี่ยค่ะ เราก็ต้องสับให้ละเอียดเลย เพราะว่ามันจะมีก้างอยู่ สับให้มันกินได้ทั้งตัวไปเลย ผัดให้หอมให้ปลาร้าสุกเลยค่ะ ระหว่างเรารอปลาร้าสุกเนี่ย เราก็จะซอยของเพิ่ม ปลาร้านะคุณผู้ชมนอกจากว่าจะใช้ปลากระดี่แล้วก็ยังมีปลาอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นปลาเนื้ออ่อน ปลาช่อนอย่างเงี้ยก็สามารถเอามาทำปลาร้าได้เช่นเดียวกัน หรือว่าปลาตัวเล็กตัวน้อยปลาซิวปลาสร้อยเนี่ยก็เอามาทำปลาร้าได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเขาจับปลาอะไรได้ แต่ถ้าอย่างนิยมมาทรงเครื่องแบบนี้ค่ะ เขาก็นิยมใช้ปลาร้าตัวเล็ก แต่ถ้าเกิดจะเอาไปทอดหรือเอาไปย่างรับประทานทั้งตัวเนี่ย ก็อาจจะต้องเป็นปลาร้าตัวใหญ่หน่อยถึงจะได้เนื้อ ใส่กระชาย ใส่ ตะไคร้ซอย ใบมะกรูด นี่เบาไฟไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยอ่อนเด็ดเป็นเม็ดลงไปเลย แล้วสุดท้ายเลยค่ะ เราก็จะใส่พริก เอาเม็ดออกเหมือนกันค่ะ เราจะได้หั่นฝอยได้ สีแดงเม็ดหนึ่ง เดี๋ยวสีเขียวเม็ดหนึ่ง แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ต้องชิมนิดหน่อย อืม น้ำปลาร้าใส่นิดหน่อย เพราะว่าปลาร้าทรงเครื่องเนี่ยเราจะนิยมรับประทานกับผักสด ถ้าเค็มไม่พอเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่อร่อย เท่านี้ค่ะ ปลาร้าทรงเครื่องก็เสร็จเรียบร้อย